สวัสดีค่ะ อร่อยง่าย by แม่แต๋มวันนี้นะคะ จะพาทำข้าวต้มผัดอีกแล้วนะคะ สูตรนี้แม่แต๋มจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ล้างข้าวเหนียวนะคะ ล้างสองสามน้ำแล้วก็แช่ไว้นะคะ ไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่แช่ข้าวเหนียวก็หันไปตัดใบตองรอนะคะ การนำใบตองมาฉีกนะคะ ตามที่เห็นนะคะ แม่แต๋มก็จะฉีกความยาวประมาณนะคะหนึ่งคืบของแม่แต๋มเองนะคะ แล้วก็พับ พับทะแยงมุมนะคะ เข้าหากันปึ๊บแล้วก็ตัดนะคะ ตัดตามรอยนะคะ ที่พับนะคะ นี่ ตัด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 นะคะ นี่เป็นวิธีทำเป็นวิธีห่อแบบคุณยายนะคะ คุณยายที่บ้านนะคะทำให้ดูแบบนี้นะคะแม่แต๋มก็จำมาทำตามนะคะ เป็นข้าวต้มที่ห่อง่ายทานอร่อยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเตรียมใบตองเสร็จนะคะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมน้ำกะทิต่อกันเลยค่ะแม่แต๋มใช้มะพร้าวขูดครึ่งกิโลกรัมนะคะ เพื่อที่จะเตรียมกะทินะคะ มีแยกทั้งหัวกะทิหางกะทินะคะแม่แต๋มได้หัวกะทิประมาณ หนึ่งจุดสอง ลิตร แล้วก็หางกะทิก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ แล้วก็หัวกะทิก็ต้องเอามาแบ่งครึ่งอีกนะคะ หางกะทิก็แบ่งอย่างละครึ่งแม่แต๋มจะทำสองอย่างวันนี้ทำสูตรแบบสูตรใบเตยกับสูตร original นะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะ เอากระทะนะคะแม่แต๋มใช้กระทะเคลือบนะคะ เพราะว่ากวนง่ายนะคะ ไม่ติดกระทะนะคะแม่แต๋มก็จะแยกหัวกะทินะคะกระทะละเท่าๆกันนะคะ เพื่อให้มีรสชาติที่เข้มข้นมันใกล้เคียงกันนะคะ แยกหัวกะทิหางกะทิใส่แต่ละกระทะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตั้งไฟจนเดือดแล้วก็กะทิแตกมันนะคะ เคี่ยวน้ำกะทิไปเรื่อยๆนะคะ จนกะทิแตกมันนะคะ เมื่อกะทิแตกมันได้ที่แล้วนะคะ ปริมาณน้ำลดลงนะคะ เหลือประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะแม่แต๋มก็จะจัดแจงทำแบบ original ก่อนนะคะ ในระหว่างที่จัดแจงแบบ original นะคะแม่แต๋มก็จะเอาใบเตยนะคะ ไปปั่นนะคะ ใบเตยสิบใบไปปั่น แล้วก็เอามาเทใส่กะทิที่ต้องทำใบเตยไปก่อนเพื่อให้น้ำนะคะ น้ำแห้งลงนะคะ แล้วแม่แต๋มก็มาคั่วแบบ original รอนะคะ แต่ละสูตรจะใช้ข้าวเหนียว ห้าร้อย กรัม แล้วก็จะผัดใช้เวลานะคะ ไม่ต่ำกว่า ห้า นาที ใช้เกลือ ต่อกระทะนะคะหนึ่งช้อนชาแบบพูนนะคะ เพื่อเพิ่มรสความเค็มเล็กน้อย เราใส่กล้วยที่มีความหวานแล้วเพิ่มเค็มเข้าไปเล็กน้อยให้มีรสชาตินะคะ หวานอร่อยกำลังดีนะคะ เตรียมแบบดั้งเดิมนะคะ แบบ original เสร็จแล้วนะคะ เราก็พักไว้ในจานนะคะ นี่พักไว้ต่อจากนั้นเราก็เตรียมแบบ เตรียมแบบรสใบเตยต่อกันเลยนะคะ น้ำที่ใส่ใบเตยไว้แล้วก็เคี่ยวไว้นะคะ เริ่มลดปริมาณลงแล้วนะคะ ก็จะเห็นเป็นกะทินะคะ แตกมันอยู่จากนั้นนะคะ เราก็นะคะ ตั้งไฟให้เดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะทำเหมือนสูตร original นะคะ ใส่ข้าวเหนียวครึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ ไป หนึ่งช้อนพูนนะคะ จากนั้นนะคะก็ผัดนะคะให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลาผัดประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ จน น้ำแห้งแล้วก็ข้าวเหนียวติดกันนะคะ เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ จากนั้นเราก็นำไปห่อได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปห่อลืมนะคะ อีกขั้นตอนหนึ่งคือการเตรียมกล้วยนะคะ พอดีกล้วยลูกไม่ใหญ่แล้วก็สุกงอมมากเลยนะคะ เราก็ทำการปอกกล้วยก่อนนะคะ แล้วก็ผ่าตามชอบนะคะ ตัวนี้ลูกไม่ใหญ่จริงๆนะคะ เนี่ยผ่าสองชิ้นนะคะ ห่อได้สองห่อนะคะ ครึ่งกิโลนะแม่แต๋มก็ห่อได้ประมาณสามสิบห่อ ห่อเล็กๆนะคะ ห่อหนึ่งก็สามคำก็หมดแล้วนะคะ นะคะ ผ่าจนกว่า จะ ได้ปริมาณที่ต้องการนะคะ แล้วเราก็นำไปห่อกันค่ะ แต่แม่แต๋มเริ่มห่อจากสูตรใบเตยก่อนเลยนะคะ สาธิตสูตรใบเตยว่าสีสันสวยงามมากเลยนะคะ เตรียมใบตองนี้ที่เราตัดแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ข้าวนะคะ แบแบข้าวให้แบนๆนะคะ นะ เพื่อรอง กล้วยนะคะ ใส่กล้วยเข้าไปนะคะ เราก็ใส่ข้าวข้างบนนะคะ นะใส่ข้าวเข้าไปอีกนะคะ ข้าวที่ผัดแล้วนะคะ นะคะ ตบซ้ายตบขวาตบบนตบล่างนะคะ นะ ถ้าข้าวเกินเราก็เขี่ยออกหน่อยนะคะ ตบซ้ายตบขวานะคะ ห่อให้ กล้วยอยู่ข้างในข้าวนะคะ จากนั้นเราก็นะคะ พับทะแยงก็หาการหมุนนะคะ หมุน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  นะคะ หมุนแล้วก็พับจีบบนจีบล่างนะคะ เพื่อที่จะ ห่อปิดข้าวต้มเรานะคะ เป็นยังไงคะ ห่อง่ายไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามไหมคะ เมื่อห่อนะคะ ครบตามจำนวนนะคะ ที่ต้องการเลยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่เตาถ่านนะคะ นึ่งนะคะแม่แต๋มใช้เวลานึ่งชั่วโมงกว่าเลยนะคะ ข้าวต้มผัดนะคะ ยิ่งนึ่งนานนะคะแม่แต๋มก็ว่ายิ่งอร่อยนะคะ เพราะว่ากล้วยนะคะ ไส้กล้วยข้างในนะคะ จะสุกเต็มที่นะคะ นะคะ มีความหวานกระจายมาข้างนอกนะคะ ละมุนละไมนะคะ ท่านได้เวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วแม่แต๋มก็จะเอามาชิมก่อนนะคะ แน่ใจว่าสุกครบแล้วนะคะแม่แต๋มก็จะเอามาผึ่งไว้นะคะ ในกระด้งน้อยๆนะคะ เพื่อระบายความชื้นนะคะ ให้ ข้าวต้มเราแห้งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สุกเรียบร้อย ตัวนี้คือรสใบเตยนะคะ น่าทานหรือเปล่าเอ่ย นะ เดี๋ยวแม่แต๋มจะแกะรส original ให้ดูด้วยนะคะ ก็จะเป็นสีขาว นะคะ รสชาติก็จะหวานมากนะคะ จะจะมีความหวานของกล้วยนะคะ เพราะกล้วยมีความสุกงอมมาก ตัวนี้คือสีขาวที่เป็นแบบ original นะคะ จะไม่มีกลิ่นใบเตยนะคะ นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ หวานทั้งสองนะคะ หวานโดยไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวก็มีความหวานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กะทิความหวานความมันจากกะทิแล้วก็ความหวานจากกล้วยที่สุกงอมนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคำติชมค่ะ พูดผิดพูดถูก พูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ท่านใดมีคำชี้แนะติชมได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ